คนเขา
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์กันเขาพูดอะไรกัน ไม่ได้ไลฟ์นานมาก
เขาบอกฝาแฝดมากทำไมวันนี้คนทักว่าเราหน้าเหมือนกัน
เออ ทำเออทำไมเออ หลายคนแล้วนะ
วันนี้
วันนี้ที่สามคนแล้วมั้ง
<laughs> เพราะว่าเราเป็น beef double
ฮะ
beef double
เนื้อคู่
สวัสดีเจ้า
โอ้ยอ่านไม่ทันอ่ะทุกคน
อยากเห็นละครคู่กัน ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้หน้าเหมือนกันมาก
เออ
เมียนมา นี่ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่เจ้า
อยู่เชียงใหม่
มาวันเกิด คุณแม่มิว ถูกไหม
แม่มิวเฉยๆนี่แหละ
อ้าว แล้วถ้าเป็นเหนือเหรอ
มิว
ก็มิวเหรอ
ใช่
อ๋อ
อืม
ใครคะ
มุสโจ
เอาละ
ทุกวันนี้ก็ยังเรียกมิวมิว <laughs> รู้จักกันมาเป็น20-30 ปีแล้ว เออ
เปลี่ยนชื่อให้แล้ว
อากาศดีไหมเอ้ยไอเชียงใหม่ไม่มีฝุ่นเนาะ
เชียงใหม่ไม่มีฝุ่นนะคะ
กรุงเทพเมื่อเช้าคือฉ่ำมากไปตีเทนนิสมาแบบฉ่ำมาก
เอองงอ่ะ
ฝุ่นฉ่ำ
ใช่ ฮัลโหล
เชียงใหม่เขียวเลยช่วงนี้ฝนตกด้วย
พี่หว่างหน้าเด็กมาก
อืมนี่อ่านทันได้ไงวะ
โอ้ย อ่านไม่ทันเนี่ย คิมิไข้หัวลับเนาะคืออะไร
ไข้หัว หัวเราะอร่อย
อ๋อเหรอ
อืม
ไข้หัว นึกว่าเป็นแบบเป็นไข้อะ
ฝนตกไหม
พาไปดูวิวหน่อยพี่หมากนี่ไง
อืม เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป
เมื่อกี้ไปกินกับข้าวเมืองมาอร่อยมาก
ใช่เมื่อกี้ตั้งใจว่าจะไลฟ์ที่ร้านอาหารเนาะแต่
หม้อแปลงระเบิด
ไม่แต่หิว
อ๋อ
ลืม ลืมหมด
<laughs> ไม่แล้วหม้อแปลงก็ระเบิดด้วย
แล้วก็หม้อแปลงระเบิดถ้าไลฟ์อยู่นี่ได้คอนเทนต์เลยอะ ตั้มแบบโอ้โหนึกว่าแบบใครวางระเบิด
จริง อกสั่นสะท้านเลยอ่ะ
เออ ไปดับ
อยู่เชียงใหม่
ชื่อร้านอะไรนะชื่อร้านอะไรนะเมื่อกี้อร่อย
ป้าสี
ป้าศรีนะ
ครัวป้าสี อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากอาหารเมืองแม่เจ้า
แม่เคยส่งมาให้กินอยู่ ล้ำขนาด
อืม
แต่วันนี้ไม่มีแกงบอน
อืม เมื่อวานพี่เมอร์ป่วยเป็นอะไรคะเล่าสิ
โอ้โห เรื่องเกิดขึ้นตอนเย็นนะคะ ก็คือพี่เมอร์อะเอาคิมเอาขนมให้พี่เมอร์กับแฮร์รี่กินใช่ไหม แล้ว แฮร์รี่ก็กินเสร็จไปแล้วไง แล้วก็พี่เมอร์ก็คือกินแทะอยู่อะไรเงี้ย
มันเป็นเอ็นสีขาวๆทุกคนน่าจะแบบเคยคุ้นตากันดีเอ็นที่ให้หมาแทะสีขาวๆเป็นรูปกระดูกอะ
เออ ใช่ ซึ่งปกติเขาก็กินเขาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเมื่อวานน่ะเหมือนน้องจะแย่งไงเขาก็เลยเหมือนกลืนลงไปเลย
รีบกิน
อืม
อักอักอัก
แล้วก็อักอักดีพี่หมากไปเจอลิ้นม่วงเลยอ่ะ
อัก เอ้ยเกือบแล้ว
ใช่ ลิ้นม่วงแล้วก็เลยรีบพาไป ห้องฉุกเฉินเลยค่ะ แล้วก็ต้องมีการวางยาเนาะแล้วก็คีบออก
อืม อืม
แล้วก็รี่คีบออกได้
คิดนานมาก 50 นาทีเข้าไปในห้องนั้นอะ
เออ
นั่งรออยู่
เนาะ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วค่ะ
ใช่
พี่เมอร์หายแล้ว
กินข้าวได้ละกินข้าวได้ละเฮ้ย
กินข้าวได้แล้ว
เฮ้ย
ยังขอขนมอยู่เหมือนเดิม
อะไรอ่ะ มามา มา
เออ อยากให้พี่คิมแสดงละครกับใบเฟิร์นเหรอ
ฮะ
อยากเห็นพี่คิมวิหลายอันเลยอะ
กับใครนะ
เวลาพี่คิม ใบเฟิร์น
เล่นคู่กันอย่างนี้
เออ
<laughs>
Can you say อะไรอะพี่คิม
เป็นยูริเหรอ ยูริ ยูริพูดได้ปะเนี่ย
ได
เอ้อ บอกด้วยนะคำไหนพูดไม่ได้
ก็ถ้าคำไหนไม่มั่นใจก็ไม่ต้องพูดดีกว่า นักคิมสายตาสั้นเหรอคะ สั้น150เอียง
เขาพิมพ์ว่าอะไรนะนะคิมเหรอ
เท่าไหร่แล้วตอนนี้ไอ้ 700พี่คิม
อ๋อ
นักคิมอะไรล่ะ
เออ
ไม่ทันพี่คิม
อูซา
ฮูซาไปเดี๋ยวพาไปชมวิวก่อนที่แสงจะหมดดีกว่า
อูซา อ๋อเออว่ะ
พาไปชมวิวก่อน
เมื่อกี้แสงเดี๋ยวเมื่อกี้แดดดีๆนี่ไปแล้วน่ะ
พาไปชม วิวเชียงใหม่
มีรองเท้าตรงนั้นไหม
มี
โอเค คู่ไหนนะ นี่
อันนั้นบีใส่ไหม
นี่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 
บีอันนี้ใหญ่ยักษ์
ไม่ก็ใส่สิเนี่ย
ก็เนี่ยใส่นี่
มันดำ
ได้
เอ้ย
เอาเถอะ
เอ้ย
Sorry
อ่ะ
จะขึ้นไปบนนั้นเหรอ
ใช่
มันจะมีจิ้งจก
หรือจะยืนตรงนี้
อยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว
เอาตรงนี้ก่อน เอา
ไอ้เจ้ามีจิ้งจกอยู่ตรงนั้นน่ะ
วิวนี้มันต้นนี้ต้นไม้มันบังไง เมื่อไหร่จะมีละครคะ
ปลายปี fitting แล้วค่ะ
อย่างนี้เหรอ จริงหรือเปล่าไม่รู้ ต้อง fitting อะไรจริงหรือเปล่าไม่รู้ ลงไปเหรอ มันแฉะนะ
ว่ายแฉะ
ฝนเพิ่งตกนะ แต่ไปยืนเฉยๆก็ได้ นี่วิวเชียงใหม่แต่ว่า ตรงนั้นจริงๆมันจะเป็นดอยแต่เมฆมันต่ำวันเนี้ย
เออใช่แต่สวยนะ
มันก็เลย
อากาศ fresh มาก
เห็นปริมๆตรงนู้น
อากาศบริสุทธิ์มาก
ใช่จ้ะอยู่บ้านจ้ะบ้านที่เชียงใหม่ค่ะ
และนี่ก็คือน้ำขึ้น ปกติน้ำจะไม่ได้สูงขนาดนี้นะ น้ำก็คือขึ้นเพราะว่าฝนตก
อืม
พี่คิมทำหัตถการอะไรบ้าง
ทำอะไรนะ
หัตถการ เอ้ยหัตถการ
หัตถการ
เอ้ย
หัตถการคือทำหน้าเหรอ
ใช่แบบทำเลเซอร์อะไรบ้าง
อ๋อ ทั่วไป
ทั่วไปอะค่ะ
ทั่วไปดูแลตัวเอง
เมื่อไหร่จะมีน้อง เอ้ย เดี๋ยวก็มีค่ะ เมื่อไหร่เมื่อนั้น <chuckles> บ้านที่ลำปางได้กลับมาบ้างไหมคะ
โอ้โหไม่ ได้ไปเลยครับ
แต่เพื่อนๆยังอยู่ลำปางอยู่เนาะ
เพื่อนยังอยู่ขายทองอยู่
พี่คิมอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปไหน
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปลำปาง
<chuckles> ไม่ใช่ละ ที่ไหนครับ เชียงใหม่ค่ะ พี่หมากเป็นคนเหนือเหรอ
โห คนเหนือครับ
<laughs>
คนเชียงใหม่ครับ
พี่หมากไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ต Squeeze เลย เพราะว่าเมื่อคืน
ไม่ได้ไปเลยคือเมื่อวานอ่ะ
ก็เกิดเรื่องระทึกจากพี่เมอร์นี่แหละ
พี่เมอร์ดันเนี่ยติดคอตอน 5:30 ผมก็รีบเอาไปโรงพยาบาลนึกว่าจะเสร็จสัก 6 โมง 3 ทุ่มนู่นนะเสร็จ <laughs> ก็อดไปเลยครับขอโทษ
แต่ดีมากที่บีอยู่นะ
พี่วิน
เพราะว่าเขาอะก็คือแป๊บเดียวก็ต้องแต่งหน้าแล้วอะ
เออ ไม่ ก็จะไปโอ้
เออ
ทิ้งตั๋ว
อะไรนะ
ถามพิกัดเสื้อคาร์ดิแกนคุณคิมค่ะ
อันนี้เหรอ
อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ สั่งมาแบบราคาน่ารักเลยอ่ะ
ไอ้นั่นปะอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนเด้งอีก
ไม่ได้สั่งมาแบบ ในแอปทั่วไปอ่ะ คิมมี่ คิมมี่ พี่แก้มชื่อพี่แก้มสวัสดีค่ะ
อนาคตมีละครให้ตามไหมคะ มีละครให้ไหมเออมีแต่คนถามละครเนาะ
ก็เดี๋ยวมี
เดี๋ยวนี้ยังมีคนดูละครไหม
ค่ะ ถ้ามีแล้วไม่ดูนะคะ
เออ
จะงอนเลย ถามทุกคนถามหมดเลยเนี่ย ต้องดูนะ
เออต้องดูนะ
ถ้าเรตติ้งไม่ถึง10เนี่ย <laughs> ไม่มีทาง
โอ้โห10นี้10 ปีที่แล้วยังไม่มีเลยนะ
บ้า10 ปีที่แล้วมีอยู
มีเหรอ
่ 10 ปีที่แล้วเราก็
เราจำได้ว่ามากคือแบบนี้8นะ8 9อะไรเงี้ย10เออมีอยู่มีอยู่
เคยอยู่
เออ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 
ตอนนี้ ไม่มีแล้วเป็นปรากฏการณ์
อันนี้ คนดูย้อนหลัง
นี่ เอออยากเห็นโอ๊ยอ่านบ่ทัน
อืม
เออดู
นี่อยู่ไทยไหมคะ อยู่ไทยครับ
<laughs> ชอบละครต้มรักริมรั้ว
อยู่ไหนกัน
โอ้โหนี่ก็10 ปีนะ
อู้เหนือหน่อยคืออู้อะหยัง
อู้ไออย่างโอ้ย
คืออู้อะหยัง
อู้แล้ว
อู้แปลว่าอู้อะหยังแปลว่าพูดให้พูดอะไร
บอกว่าแบบ อ่ะช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
ช่วงนี้ก็ ไทย อยู่ในกล่องไทย ก็กินออกกำลัง เลี้ยงหมาพาหมาไปเดินตีเทนนิส ล่น
อันนี้เหนือแล้วเหรอ
เหนือ
<laughs> ทำไมฟังดูเหมือนกลางๆไงไม่รู้
ไปล่น <laughs> มันก็ปะแลดปะแลดไปเพราะว่ามันก็ไม่ได้พูดนานแล้วเนาะ
ไปแล้ว เออ
เดี๋ยวนี้จะพยายามฝึกล่น
ล่นแปลว่าอะไร
เห็น ช่วงนี้เป็นฮิตเนาะล่นวิ่ง
อ๋อเหรอโอ้โหเดาไม่ถูกเลยอ่ะ
ฮิตวิ่งแต่งตัวเท่ๆหล่อๆวิ่ง นะ
เออ ใช่
อืม
อะไรนะบวชอะไรอ่ะ
ไม่
อ่านไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า ช่วงนี้ทำงานอะไรบ้างคะก็เนี่ยแหละพี่หมากก็ซุ่มอยู่ ซุ่ม
ซุ่มจนไม่มีใครรู้ว่าทำอะไร
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ ปีหน้าเดี๋ยวรู้
เออเดี๋ยวรู้
ใช่ไหม
ปีหน้าใช่ใช่
ไม่เคยเนาะ
พอยังไม่ เต้นเทนนิสยังไม่เก่งเลยครับ <laughs> ยังไม่อยากข้าม
ปีเก่งแล้ว
เออยังไม่อยากข้ามสาย
เออเฟเดอเรอร์เฟเดอเรอร์
เฟเดอเรอร์ว่ะ
<laughs> เที่ยวไหน เดี๋ยวเข้ามาใกล้ได้อีกนะ
เหรอไม่หน้ามันจะชัดไปไง
อืม เนี่ย
เหรอ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
เออนี่ให้เห็น
อ่าเห็นนกเห็นนกเห็นนกกันไหม อยากเห็นบ้านพี่หมาก
เมื่อคืนกดไป9 กล่องเออขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ กดคนอื่นนะไม่กดเรา
<laughs> เออใช่วงหงออนอยู่ใช่วงหงก็ถ่ายเชียงใหม่
อืมจริงป่ะ
ถ่ายเชียงใหม่จนเจอกูกูเลยจ้า
เออเขามีประวัตินะโรงแรมที่เชียงใหม่เนี่ยไม่ธรรมดา
<laughs> พี่ปอย เจอกูกูนะคะ
กุ๊กกู เรื่องมันยาวนะฮะ
สวัสดีค่ะ ละครเมื่อไหร่จะมาเนี่ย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 จำนะจำนะเดี๋ยวถ้าใครไม่ได้ดูนะคะ
เออช่วยกันดูด้วยนะถ้าออนอ่ะ
ปีหน้าจะมีละครปีหน้าน่าจะต้องมีแล้วแหละ
เออแต่เขาตามหาพระเอกกันอยู่นี่ได้ข่าว
ใช่ ก็ ยังตามหาอยู่อุ้ย
เฮ้ยหนาวเหรอ
ไม่เมื่อกี้จับผมแล้วจักรจี <laughs> หรือผมแล้วจักรจี
แถวไหนคะ
แถวไหนวิวสวยมาก
แถวแถวแม่ริม
แม่ริมลิมปิง
แม่ริมอากาศดีมากเลยตอนเนี้ย
เอ้ยใช่ไหมเขารู้สึกว่าอุณหภูมิมันตกลงแบบ
เออมันเย็นเย็นลมมันมีลมด้วย
เออ ใช่ อะไรอ่ะ ก็ไปสักไกลเลย
อ๋ออ่ะลืม
เออเย็นนี้ทานอะไรคะเย็นนี้ไป birthday คุณแม่
เออ birthday นี่สาเหตุที่มาเชียงใหม่ก็คือมา birthday ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับกันละ
ใช่เรามาวันเดียวเนาะแล้วก็
ใช่
อะไรนะเครื่อง delay ด้วยก็เลยยิ่งมายิ่งแป๊บเดียวเข้าไปใหญ่
เออ เออะ delay นะเดี๋ยวนี้อ๋อได้มันพายุ
มีคนถามว่า พี่เมอร์เป็นไงบ้างแต่ว่าไม่ได้ทันเข้ามาดูตอนนี้พี่เมอร์โอเคแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคแล้ว
ใช
ห่น้าจ่อยไป2 วัน
<laughs> ไม่ถึง2 วันอะ
วันเนี้ยเมื่อเช้า
กินข้าวได้แล้ว
เออ ไปนั่งไลฟ์เถอะค่ะ
<laughs>
เอา บอกว่าอยากดูวิวก็เอาวิวมาให้ดูพอดูปุ๊บไปนั่งไลฟ์
ไม่ให้ดูพระอาทิตย์ตกนี่ไงเห็นไหมเนี่ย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 
เอออ่ะ
เห็นเปล่า
ชเอมคุณตั้มทุกวันนี้ยังดูอยู่เลยโห
โอ้
<laughs> เมินจน
แปลว่า
นานมากมาก
เมินจน เมื่อกี้ได้อีกสองคำ
เออ
แควก แควด
แกวดแกวดแกวด
แกวด
แกวด
แกวดแกวดกับแกวด
คำเหนือเขาจะคนเหนือเขาจะกินข้าวเหนียวอะเนาะ เวลาเขา ควักน้ำจิ้มจะเรียกว่าแกวดนะ
เออ ใช่ถ้าควักยาวหน่อยแบบ
ถ้าเอา
ยาวหน่อย
นานหน่อยจะแกวด
แกวด
เอาสั้นนะ
แกวด
แกวด
ใครเป็นคน
<laughs> แค่นั้นแหละ
ใครเป็นคนคิดนะ
โหไปเมื่อกี้ไปเจอร้านนั้นแล้วก็อะไรนะมันเขามีน้ำปูเขาเรียก concentrate โอ้โหไม่ใช่น้ำปูอะไรอะไรนะปูออง
Concentrated ปูอ่อง
โอ้โหร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
อร่อยมาก ครัวป้าสี
ครัวป้าสีจำสมอง ครัวป้าสี มี concentrate อ่องปู
Concentrated อ่องปูนะคะ
สุดยอด
<laughs>
คานิมิโซะ
ใช
ไทย่แลนด์
คือเราต้องเอาให้แสงมันโดนหน้าเราไหม
ต้องทางนี้สิ
เออสวยใช่
อ๋อแล้วเปลี่ยนมุมทางนี้เหรอครับ
เออแสงมันสวยกว่าปะ
แต่ข้างหลังมันไม่มีวิวอะไรเลยนะ
ให้ดูหน้าเราก็พอให้เราอะแสงสวยก็พอ
โอเคเอางั้นแค่นี้เอางั้นแค่นี้
สวัสดีค่ะ ให้ดูได้ชัดๆนะคะ
อยู่ไหนกันคะ อยู่เชียงใหม่ค่ะ
ก่ อนไปขอแปรงฟันรอบหนึ่งได้ไหม
ใช่
ปอบเหม็นมากเลยอ่ะ
<laughs> อาหารเหนือ
เครื่องเทศแบบว่า
อาหารเมือง
แต่ล้ำขนาด <laughs> อะไรนะ เดี๋ยวนะ ขอเอาใหญ่ๆหน่อย อ่ะ
เริ่มเมื่อยแล้วล่ะ
เหรอ
เดี๋ยวนะ
มาเข้าใจให้ไหม
สะบัดก่อน
สะบัด ไปเหมือนฝาแฝดเหรอ เมื่อกี้อะไรอะทานข้าวที่ไหน เย็นนี้ไม่รู้ทานข้าวที่ไหนเป็นร้านใหม่ที่คุณแม่จะพาไป
ร้านเพื่อนแม่
ร้านเพื่อนแม่
จะได้เต็มที่แม่จะได้เต็มที่
แม่น่าจะอยากร้องคาราโอเกะอะค่ะวันนี้
อืม
อืม <laughs> หน้าเหมือนกันมาก
หน้าเหมือนกันอีกแล้ว
เออทำไมวันนี้เรานั่นเหลือแสกเหมือนกันปะวันนี้
เออ คุณปรินอยู่เชียงใหม่ใช่ครับ
พี่หมาหอมแก้มพี่คิมหน่อย เอ้ยแต่นะถ้ายอดถึง10,000อะถึงจะให้หอม
ยอดอะไรไม่ได้ปักอะไรสักอย่าง
<laughs> ไม่ยอดคนดู
อ๋อ
ยอดคนดูหรือคนไลค์ก็ได้อ่ะเดี๋ยวกันนะถ้าไลค์ถึง
อันนี้คือไลฟ์เหรอ 196.2K
200,000 ให้หอมแล้วกัน เออไม่รู้หรอกไอ้หัวใจเนี่ย ถ้าหัวใจเนี่ยถึง 200,000อ่ะจะหอม
โอ้ย
เอ้ยไม่เอาละ250,000ดีกว่า
เมื่อยมือพอดีอ่ะ
250,000พี่หมากจะหอมคิม
<laughs> เมื่อยมือพอดี200,000แล้ว
หัวใจหรือเปล่า ใช่ไหมหัวใจฝั่งซ้ายมือค่ะ เวลามองข้างบนน่ะคือหัวใจ
เออพี่หมากเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมจ๊ะใช่ใช่ครับ เมื่อกี้เห็นอะไรไก่ทอดแบบๆมา
ฮะ
ไม่รู้
ไก่ทอดเที่ยงคืนเหรอ
ไม่รู้
โอ
อ๋อ้ อะไรนะลูกชิ้นทองสุกอีก
นี่เราไม่อิ่มเหรอโอ้โหลูกชิ้นทองสุกนี่คือที่สุดแล้วอะ
ลูกชิ้นทองสุก
เราเคยไลฟ์กันเนาะจำได้ไหมตอนนั้นอะ
เฮ้ยบีเขาบอกว่าถึงแล้วครบแล้ว
ไหนอะ เฮ้ย
ถึงแล้ว
เฮ้ย
โห
เขาไม่จริงด้วย300,000แล้ว
โหทำไมมันง่ายกันขนาดนี้เลยเหรออ๋อเนี่ยเหรอที่เขาทำกันอ่ะ
อะ ใช่แค่นี้แหละ
อืม
อืม อื
อืมอืม
ม อืม
<laughs> จ้าแต่งงานแล้วทำอะไรก็ได้เนาะ
แต่งงานแล้ว ใช่
อืม
เสียใจด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่ง
<laughs>
ไม่หรอก
นิ้วล็อกแล้วค่ะ
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะ ให้ทำอะไรอีก
ตัดเน็ตฉันที <laughs>
น่ารักมากไม่มาอู้อื้อฮืออู้ฮืออะไรไม่รู้
อู้คือฟังหน่อย
อู้ฮือฟังหน่อย
อืม
อู้ไออย่างเกาะ
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวนะกี่โมงละตึ๊ดตึ๊ด10 5:10
กัปตันเกรียงไกร เออเผลอ TikTok ทั้งคู่
เออลบ TikTok คืออะไรแปลว่าอะไร
เออคืออะไร <laughs> ที่หอมมาเหรอ
ข้างหลังพี่เฮ้ยมีอะไรอ่ะ อ๋อคุณแม่คุณแม่หรือเปล่า
เหรอ อันนี้คือต้นหมากปะ
ไม่ใช่ครับอันนี้ต้นหมาก
ต้นหมาก
ช่องพี่หมากช่องไหนอยากไปติดตามพี่ยังจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้เลย
พี่หมากจะชื่อเหมือน ไม่ใช่ชื่อตัวเองอ่ะเหมือนเป็นชื่อ
ก็ชื่อเขาอ่ะก็ชื่อเขาจริงๆเลย
แต่รูปคือแบบเหมือนแบบ เหมือนเป็นแบบแฟนคลับอ่ะเหมือนไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ
ก็รูปยังไม่ได้ตั้งรูปอ่ะ รูปก็ ไม่รู้ไม่มีรูปให้ตั้ง
เอา
เออ
มีแหละ หอมแก้มเมียให้ดูหน่อย
หืม
หอมไปแล้วไง400,000ไลค์แล้วเนี่ยอุ้ย มากกว่าที่ขออีกขอบคุณค่ะ
นี่ เสียงนกอะไรเนาะ ทุกคนได้ยินไหมครับ
นี่เขาทำบ้านหรือเปล่า
เลื่อยสรุปเสียงเลื่อย
เออพี่หมากหล่อสุดๆอยู่ไหนกันคะอยู่เจียงใหม่เจ้า
ขอบคุณจ้ะ
บ้านธรรมชาติมากใช่ร่มรื่นดีจังเลย
อืม
รู้สึกเหมือนได้หายใจจริงๆเพราะว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะรู้สึกว่าแบบ ทำงานเยอะมากแล้วหัวแบบ ไม่ได้นิ่งเลยอ่ะ
โห โหตอนนี้มีนกดี
โอ้ย
เฮ้ยเราสลับกล้องปะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ สลับกล้องไง
กล้อง ทำไงนะก็ double click ปะ
อ้าวไม่ใช่ไลฟ์ตัวเองเฉยเลย
ไลท์
เดี๋ยวนะ
สลับเป็นกล้องหน้ายังไงอ่ะ ไม่มีอะไรจะโชว์นกอ๋อนี่ไง flip
อันนี้ไง flip camera อ่ะ
ป้าม
ซูมได้ไหม เออซูมได้ด้วย
นี่เห็นปะ
ให้ดูนก ชมนกชมไม้
เออชมนกชมไม้ชมวิวไปเรื่อยนี่นก
อุ้ยนก แบบ เขาเรียกนกอะไรอ่ะ
นกกางเขนปะ โอเคพอละ กลับมาหน้าเหมือนเดิม
<laughs>
พี่มาถ่ายหนังเสร็จเมื่อไหร่คะยังเลยค่ะ
เราต้องออกจากบ้านกี่โมงนะ5 โมง
เนี่ย ใช่5:30
เออเดี๋ยวเราไปแปรงฟันกันก่อนไหม
ใช่
<laughs> ที่ไหนเชียงใหม่
ไป อยู่เชียงใหม่ครับอยู่เชียงใหม่ครับ
ขอบคุณนะคะคนเข้ามาดูเต็มเลยปะปี
ใช่โอเค
เดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะไลฟ์แบบไร้สาระนะคะ
อืม <laughs> ชมนกชมไม้อะนะ
ชมนกชมไม้
<laughs> เออ
ชมนกชมไม้ชมหมากชมคิม
นะ
ใช่หน้าเหมือนกันมากมีคนชมแล้วอะหน้าเหมือนกัน
โอเค
เออเอาแล้วลูกเราตีกันได้เลยว่าหน้าเหมือนใคร
เหมือนเหรอ เหรอ
บีต้องหน้าฝรั่งขึ้นแน่เลยอะ หรือเขาหน้าเหนือขึ้น เหนือความคาดหมาย
หน้าเหนือ <laughs>
<laughs> หน้าเหนือมาก
เฮ้ยหมวกว่ะมีหมวก
โอ้ยขอบคุณค่ะ นั่นคือของขวัญนะคนให้ของขวัญเราด้วยอ่ะ
เหรอแล้วเราทำอะไรได้บ้าง
เราก็
กับหมวกนั้น
<laughs> จำอะไรไม่ได้
อ๋อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในกล่อง
<laughs> โถ เออเออ
ว่าใครส่งมาให้ใช่ไหมมันจะเห็นใช่ไหมคะว่ามีใครส่งมา
อ่า
ก็ขอบคุณค่ะ คิมอารมณ์ดีตลอดคิมบ้าค่ะคนบ้าค่ะ หอมแก้มหอมแก้ม
ไปไปแล้ว
เดี๋ยวรอบหน้าจุ๊บให้ดูเลย
อือหือ
<laughs> แต่ตอนนี้ต้องไปแปรงฟันก่อนนะคะ
<laughs> ไปเดี๋ยวต้องออกบ้านละ
โอเค
เออเจอกันนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะแปะอะไรนะร้านอาหารที่อร่อยอร่อยไว้ให้ที่ไอที่
ที่ครัวป้าส
ครัวประสีเนาะ
ีเพราะว่าอร่อยมากจริงๆ
โอเค ใช่ โอเคไป บ๊ายบาย
บาย
ออกไงอีกแล้วอืม
นั่นไงมันจะมี